เวลาเรามีความขัดแย้ง ในชีวิตคู่เนี่ยนะฮะ สิ่งแรกเราที่เป็นสามีต้องคิดก่อนเลยคือว่าหนึ่ง พระเจ้าอยากเห็นอะไรในเรื่องนี้ มันจะช่วยให้หยุดเรา เพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วด้วยอารมณ์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเข้าไปด้วยอารมณ์ จบไม่สวย ยังไงก็จบไม่สวยแต่การที่เราถามคำถามนี้กับพระเจ้ามันช่วยเราต้องกลับมานั่งคิดแป๊บนึงก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราจะเข้าสู่ความขัดแย้งเนี่ยพระเจ้าอยากเห็นอะไรมันช่วยให้เรา ช่วยให้ใจของเราลง นะฮะแล้วก็คิดมากขึ้น 2 เมื่อเข้าไปเนี่ยต้องคิดก่อนเลยว่าหนึ่งในความผิดที่เกิดขึ้น 100% เนี่ยในความขัดแย้งนั้นเนี่ยนะ 100% เนี่ย เรามีส่วนเท่าไหร่ ถ้าเรามีส่วนผิดแค่ 2% ในนั้นนะ ก็ถือว่าผิด และเราก็ต้องรับผิดชอบ 100% ใน 2% นั้นของเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปหาเขาถามพระเจ้าอยากเห็นอะไร 2 ตัวเรามีส่วนผิดเท่าไหร่แล้วเราขอโทษในส่วนที่เราผิด รับผิดชอบในส่วนที่เราผิดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเมื่อเราขอโทษก่อน อีกฝ่าย เมื่อเขาเห็นเราขอโทษเขาเห็นเรารู้ความผิดและรับผิดชอบความผิดของเราอีกฝ่ายก็พร้อมจะขอโทษ บางครั้งการขอโทษไม่ได้เพื่อช่วยตัวเราด้วยนะแต่ช่วยอีกฝ่ายเนี่ย คืนดีได้ง่ายขึ้น